เดี๋ยวไม่ลงก็ลง โอ้ยพี่ลินรองเท้า
หนูอยากไป หนูอยากไปหาปู่ป้าป๊าแล้วคะเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
เอาเปียว
ไปเร็วไปเร็ว
เอาไปน้ำขึ้นมา
โอเคเอามานี่ตรงนี้กัน
เอาฟองน้ำขึ้นมา
หลานสาวมาเยี่ยมปู่ครับ หลานสาวฝาแฝด
ไปหาปู่
หลานสาวฝาแฝดมาเยี่ยมปู่มาให้กำลังใจปู่หน่อยเร็ว เร็วเร็ว
ถ้าเปิดไฟหน่อยอาปูตื่นหรือยัง
เอาไปจับมือปู่เดี๋ยวหนูจะกลับบ้านกันก่อนนะเดี๋ยวหนูมาหาใหม่
ของแล้ว
เดี๋ยวหนูมาหาใหม่ปู่หายเร็วๆนะจะได้มาเล่นกับหนู
น้ำปูเถอะ
เอาแล้วปู่
ไปอยู่น้ำปูนะไป
ขึ้นไปอยู่กับปู่ขึ้นมานั่งนวดขาให้ปู่หน่อยเร็ว
เอานวดขาให้
นวดขาให้ปู่หน่อยเร็ว
ขาให้ปูก่อนเหมือนย่า
นวดขานวดขาเอา คุณหมอคุณหมอนวดขาให้หน่อยเร็ว หนูจะเป็นคุณหมอแล้วเร็ว
เป็นคุณหมอหนูต้องนวดให้คุณปู่ค่ะ
อ้าว
เอาแล้วหนูจะเป็นอะไรอะลูก
หลานสาวหลานสาวไม่เล่นมิเกลครับ
ใช่อันนี้บ้านปู่ค่ะ
มาเยี่ยมปู่
ใช่เอามาบีบขาให้ปู่ด้วยค่ะบีบ
เอาหยิบขาให้ปู่เร็ว
พี่ลินบอกให้ปู่หายไวๆนะคะ
รอหนูอยู่นี่
เอาบีบเร็ว
หนูมาหาใหม่บอกปู่
เอาเร็วบีบขาเร็ว
ทำอะไร
เอาบีบขาเร็วค่ะ
มาบีบขากันเร็ว
กินกินไม่ได้กินต้มมาเหมือนกิน
กินต้ม
กินซุปกินซุปต้มซุปแล้วเกลมาหยิบขาให้ปู่หน่อยเร็วครับพี่ลีนเร็ว
พี่ลินบีบขาให้ปู่นะของย่าเนี่ยย่ากำลังบีบอยู่เนี่ย
หนูไม่สบายค่ะหนูปู่ไม่สบายหนูปวดขามากเลยเร็ว
ดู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 โอ้ยลานกันเลย
นางกระดื้อดื้อ
โอ้ยน้องมันจะ
มามามา
ปู่ไม่เอามันจะ
มาอวยพรให้ปู่หายเร็วเร็วบอกปู่กินข้าวเยอะๆนะคะ จะได้หายเร็วๆนะคะเร็วๆค่ะ
เดี๋ยวหนูมาหาใหม่ จับมือจับมือ
จ้าจับมือปู่ก่อนจับมือกันก่อนสัญญาก่อนสัญญาก่อนเออสัญญา
สัญญา
สัญญาสัญญา
นิ้วก้อยนิ้วก้อย
เอานิ้วก้อย
พี่ลีนมานี่เร็วเลยมาเร็วมาเร็ว
สัญญาก่อน
โอ้ยน้องมุก
สัญญากับปู่ก่อนนี่สัญญากันแล้ว
มาเลยลูก
เดี๋ยวปีใหม่หนูจะมาหาปู่อีก
เตียง
เอาเร็วเร็วบอกปู่สิ
บอกปู่ก่อนเอาไปแล้ว
บอกปู่กันเร็ว
เดี๋ยวหนูมาหาใหม่นะคะ
เนี่ยเอาจับปูคนก่อนปูคนก่อน
ขน
จับปูคน
แล้วเกียร์เข้ามาเราเร็ว
กันก่อนเร็วเอาไม่สัญญาเลย
มาเร็วมา
โอเค
มีปู่สองคนเหรอลูก
เข้ามาเราเร็วบอกให้ปู่หาเร็วนะคะ ขึ้นไปขึ้นไปเร็วๆขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานั่ง
อ่ะขึ้นไปนั่งเลย
จับ
นั่งลงนั่งลง
นั่งตรงนี้นี่นั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้นั่งข้างๆปู่นั่งลงก่อนนั่งลงแล้วก็นวดนวดก่อน
แม่ มาทับไฟให้เรา
เออปิดไฟ
ปิดแต่
นวดนี่ไงนวดตรงนี้
เดี๋ยวปิดเพราะว่าเขาจะปิดไฟเขาออกไปเขาก็ต้องปิดไฟไว้
อ่ะนวดขาให้ปู่เร็ว
นวดก่อนนวดก่อน
เบาๆเบาๆลูกเบา
นวดก่อน อยากไปเล่นข้างนอก เออ อยากไปเล่นข้างนอก
หลานสาวขี้ดื้อ
ไปบ้านแล้วมันดื้อ
หลานสาวฝาแฝดขี้ดื้อ
เอาสุดท้ายหายไป ไปบอกพ่อ
ไปบอกพ่อไป เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่
เดี๋ยวกลับมาใหม่บ่ยาก ไป
ค่อยอยู่ค่อยกินเนี่ยกินได้อยี่ดอก
เออ ค่อยได้กินได้แล้ว เออ
กินได้หลายเข่านะ
เริ่มกินได้แล้วก็ค่อยกิน
ได้หลายเดี๋ยวจะแบ่งแล้วออกมาแล้ว
เดี๋ยว
มาอยู่เตี่ย
หาเงินจากหาเมื่อ10 มื้อ
เรามาเมื่อใดล่ะน้าแบงเรามาเมื่อใด
เออพออยู่ค่อยเซ้าไป
ฮะเปียวเรามาเมื่อใด
แล้วมา
มาแรงนี่แหละ
โอเค เออ ไป
น้องสายหล่ะเพิ่นก็สิมาแรงนี่แหละ
ไปกันเด้อพ่อเด้อ จ้า รอลูกรอหลานอยู่นี่ล่ะเด้อ สู้ๆเด้อพ่อ
เดี๋ยวสิมาหาใหม่ดอกก็สิมาใหม่เออ
ไป
นอนพักผ่อนจ้าป่ะนะ
ยัง
นอนพักผ่อน ขอบคุณ FC นะครับเด้อขอบคุณ FC เนาะที่ให้กำลังใจพ่อเราอยู่ตลอดเนาะครับผมวันนี้ก็อาการกันให้เนี่ยขึ้นอยู่แล้วแต่เราพักผ่อนเนาะแล้วกินข้าวกินโจ๊กกินอย่างไรเนี่ยนี่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมอาการนะ
พลิกไปพลิกมาแล้วยับยับเข้ามาได้บ่
เพราะว่าอันนี้มันบ่ค่อยดีเด้
พักผ่อนมานี่ก็
เออ
หลานสาวสิกลับกรุงเทพแล้วก็เลยมาหาปูให้กำลังใจ บอกปูว่าแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรงท่านว่าแต่กลับมาหาใหม่ปีใหม่ท่านให้ปูรักษาตัวดีๆกินข้าวหลายๆร่างกายแข็งแรงพักผ่อนเยอะๆเนาะกลับมาปีใหม่ก็ให้ลูกแลนได้เลยเด้อลูกนั่งลูกแลนสู้ๆกำลังใจญาติพี่น้องก็เยอะแยะนะคอยเบิ่งคอยซ้อกันไปเนาะทาง FC ก็ให้กำลังใจมาอยู่เรื่อยๆแหละทุกคนก็อยากให้เศร้าให้หายให้ดีขึ้นอาการนะอย่าไปท้ออย่าไปถอย มันก็สิมีเมื่อยมีล้าเนี่ยนะปกติคนมันก็นอนเตียงเนาะครับเนาะบ่ได้ลุกไปใส่ยังว่าล่ะพักฟื้นก็ต้องใช้เวลาเนี่ยจักหน่อย คนป่วยพักฟื้นก็ต้องใช้เวลาเนี่ยอย่างน้อยกินข้าวกินยากินน้ำได้มันก็ดี สักพักเดี๋ยวมันก็สิมีแฮงฟื้นฟูร่างกายก็มันก็ใช้เวลาอย่างน้อยอยู่แหละครับผมเนาะขอบคุณกำลังใจทุกคนเนาะกำลังแรงใจที่ให้กำลังใจพ่อทวีนะครับเนาะก็บ่อยากให้เราเว้าดอกเราเมื่อยให้เราพักผ่อนเนาะนอนพักผ่อนซะกินข้าวกินยาแล้วเราเมื่อเช้าเช็ดตัวให้แล้วเนาะนอนนอนเรามีแฮงครับผมขอบคุณ FC เนาะที่กำลังแรงใจให้แล้วก็ทั้งบริจาคเข้ามาก็ขอบคุณหลายนะครับเด้อจะได้เอาไปใส่นี่แหละทั้งซื้อข้าวซื้อของซื้อยงซื้อยาซื้อของส่วนใส่ของพ่อเรานี่แหละเนาะน้ำบอกเพิ่มเพิดเนาะหลายอย่างหลายแนวก็ซื้อข้าวซื้อน้ำสู้พี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามนี่แหละใส่เงินให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเนาะครับเนาะขอบคุณได้หลายที่บริจาคแล้วก็ส่งกำลังแรงใจเข้ามาให้พ่อทวีนะครับเนาะวันนี้หลานสาวที่กลับกรุงเทพก็เลย มาให้กำลังใจ หลานสาวฝาแฝดเพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นหัวใจเห็นหลานนะ หลานหัวใจได้มาเยี่ยมมายาม เนาะครับผม ฝากติดตามอาการนะครับเนาะ ติดตามอาการพ่อเนี่ยนะครับผม ทุกคนฝากด้วยนะครับเนาะ เนี่ย หลานสาวก็สิกลับแล้ว ก็เลยมาเยี่ยมมายามปู่ซั่นว่า ดื้อ หลานสาวน่ะดื้อครับ <laughs> เด็กดื้อคือเด็กฉลาดเพิ่นว่า ดื้อโพด ฮะ
อ่ะ ยืนดีๆ ยืนดีๆ
คุยกับ FC คุณพ่อทวีหน่อยเร็ว
เร็ว สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนค่ะ ไม่เอา
เอาเร็ว
ๆ คุยก่อนค่ะ
ทำอะไรคะเนี่ย ฮะ
มา
หนูทำอะไรคะ อ๋อเหรอคะ เอ้า
สวัสดี
แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน เร็วๆ ค่ะ
เร็วๆ ค่ะ
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย FC ก่อนเร็วๆ บ๊ายบายค่ะ
หนูเอาให้ใหม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
เอาไปล้างก่อนลูก
ล้างก่อน
ใครชื่อมิเกลคะ หนูชื่อมิเกลเหรอคะ ใครชื่อมิลินคะ ไหนหันหน้ามาดูซิ มิลินเป็นคนยังไงคะ น่ารักไหม โอ้โห กินไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะ ชื่อมิลินนะ ใครเป็นคนดื้อคะ มีคนดื้อหรือเปล่า ใครเป็นคนน่ารักคะ โอ้โห น่ารักทุกคนเลย หนูกินอะไรคะเนี่ย องุ่น บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย FC ก่อนเร็วๆ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ หันมานี่เร็ว หันมาบ๊ายบายก่อนเร็วๆ เร็วค่ะ บ๊ายบายก่อน
หนูมารับป๊าป๊าไปบ้านแล้ว
โอเค มารับป๊าป๊ากลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายค่ะ